เมื่อวันที่ 4 เมษายน 2565 เวลา 10 นาฬิกา ณ ห้องประชุมนครเปงจาน เทศบาลนครขอนแก่น นายธีรศักดิ์ ทีฆายุพันธ์ นายกเทศมนตรีนครขอนแก่น เป็นผู้แถลงข่าว การจัดงานประเพณีสุดยอดสงกรานต์อีสาน เทศกาลดอกคูณเสียงแคนและถนนข้าวเหนียว ประจำปี 2565 โดยได้รับเกียรติจากนายจารึกเหล่าประเสริฐ รองผู้ว่าราชการจังหวัดขอนแก่นเป็นประธานในงาน และมีนายสิทธิกุลภูคำวงศ์รองนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดขอนแก่น ผู้อำนวยการการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยสำนักงานขอนแก่น ตัวแทนสำนักงานกองทุนสนับสนุนการสร้างเสริมสุขภาพสสส เป็นผู้ร่วมแถลงข่าว ซึ่งมีรองนายกเทศมนตรี เลขานุการนายกเทศมนตรีที่ปรึกษานายกเทศมนตรีที่ปรึกษากิตติมศักดิ์นายกเทศมนตรี สมาชิกสภาเทศบาล ปลัดเทศบาล รองปลัดเทศบาล ผู้อำนวยการสำนักงานกองส่วนผู้บริหารสถานศึกษา พนักงานเทศบาล ประธานชุมชน แขกผู้มีเกียรติและพี่น้องสื่อมวลชนร่วมรับทราบข้อมูลในครั้งนี้ การจัดงานประเพณีสุดยอดสงกรานต์อีสาน เทศกาลดอกคูณเสียงแคนและถนนข้าวเหนียว ประจำปี 2565 ภายใต้แนวคิดสงกรานต์นฤมิตเสริมจิตสร้างบุญ ระหว่างวันที่ 11 ถึง 15 เมษายน 2565 ณ บริเวณศาลหลักเมือง และวัดในเขตเทศบาลนครขอนแก่น ทั้งนี้จะเน้นกิจกรรมที่เป็นงานบุญประเพณีและงดการเล่นน้ำ ซึ่งเป็นไปตามแนวทางปฏิบัติจากศูนย์บริการสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 ในมาตรการป้องกันโควิด -19 ในช่วงเทศกาลสงกรานต์ปี 2565 มีกิจกรรมดังนี้ 1. พิธีขอพรผู้สูงอายุในวันที่ 11-15 เมษายน 2565 2. กิจกรรมตบประทายขนทรายเข้าวัดวันที่ 12-15 เมษายน 2565 3. พิธีทำบุญตักบาตรวันสงกรานต์วันที่ 13 เมษายน 2565 เวลา 7 นาฬิกา ณ ศาลหลักเมือง 4. กิจกรรมไหว้พระขอพรพระพุทธรูป 9 วัดในเขตเทศบาล วันที่ 13-15 เมษายน 2565 ณ ศาลหลักเมือง อันหนึ่ง การจัดงานประเพณีสุดยอดสงกรานต์อีสาน เทศกาลดอกคูณเสียงแคนและถนนข้าวเหนียว ประจำปี 2565 จะดำเนินการภายใต้มาตรการป้องกันโรคของกระทรวงสาธารณสุข และประกาศจังหวัดขอนแก่นอย่างเคร่งครัด ธงชัย กุศลากร สำนักข่าวแม็คโปร รายงาน